สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ คนไทยจะได้ใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามติค่ะ เพื่อให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะ
ก่อนอื่นต้องมาตรวจสอบรายชื่อในบัญชีรายชื่อ จากนั้นก็แจ้งลำดับที่ให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ พร้อมกับแสดงบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับ ลงลายมือชื่อครับ หลังจากที่ได้รับบัตรออกเสียงประชามติแล้วก็ไปที่คูหาออกเสียงนะครับ
เข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทเพียงเครื่องหมายเดียวในช่องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบค่ะนำบัตรที่ทำเครื่องหมายแล้วลงมาหย่อนในหีบบัตรด้วยตนเองค่ะ
ท่านที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม ท่านมีนัดที่จะไปออกเสียงประชามติ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับ
อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์อย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ
กกตยุคใหม่ สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง